ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สี่กรกฎาคมนะครับฝนเทลงมาเมื่อคืนนี้ นะครับฝนเทลงมา อย่างแห้ง นะครับเมื่อวานผมก็ไป ตามเขาอยู่ นะครับ ตามเขาเขาตายนะครับ เมื่อนี้ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้ง นะครับก็ น้ำ นะครับกะนะ ในไหหน้ากับน้ำบักหลายแบบที่นี่ นะครับกะ คบเครียด ก็ดีใจห้องสนั่นปานผืน นะครับยินบ่ครับ เสียงกบเสียงเขียด อีโมเขียดจะหน้า นะครับเขียดน้อย ห้องสนั่นพี่น้อง นะครับเอาบรรยากาศ อามา ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับเอาความสวยงามมาฝากพี่ฝากน้องเฮา นะครับย่างเลาะให้เลาะทง เบิ่ง ธรรมชาติ นะครับ ก่อนอื่นก็ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่ติดตามช่อง พ่อใหญ่กีคนป่าไทยบ้าน นะครับนี่ก็เป็นเตาเผาถ่าน นะครับ เสียงกบเพิ่นดีใจ นะครับเอิ้นคู่ผสมพันธุ์ นะครับ เอิ้นคู่ผสมพันธุ์ ครับภาพบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นสวนมันนะครับสวนมัน สวนมันก็กำลังงามพี่น้อง มื้อนี้อ่าบ่มีหยังหลายนะครับ พาพี่พาน้อง ชมบรรยากาศ บ้านเฮานะครับบางคน จากบ้านไปเหิง นะครับบ่ได้มายามบ้าน จักเทื่อนะครับนี่แหละครับคือบรรยากาศบ้านเฮาปลอดสารพิษ นะครับ บรรยากาศปลอดสารพิษ ด้านตะเวนออกตอนนี้ตะวันกำลังจะขึ้น ครับเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง อ่า ตกแห้งเติบเมื่อคืนหลังจากที่ แรงมาโดนพี่น้อง จากที่แรงมาโดนก็เลย ตกละมา ขึ้นเมื่อวานผมสามเขาไว้ มันนี้ท่วมอีกฮะ ว่ากันไป นะครับ ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม ช่องพ่อใหญ่กีคนป่าไทยบ้าน นะครับขอบคุณคอมเมนต์ นะครับ ขอบคุณบ่ว่าจะเป็นทางพี่น้องชาวไทยเฮาหรือว่าพี่น้องทางสปป.ลาว นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณคำติชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม